ในคลิปนี้คือ เราจะทำการ test น้องรัติการแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมก็ โอเคผมขอกราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องนายน้อย Racing นะทุกคนในคลิปนี้คือ เราจะทำการ test น้องรัติการแบบจริงๆจังๆแล้วนะครับผมก็ ในคืนนี้เดี๋ยวจะให้ไอเสเด็กเซียน พร้อมไหม ฮะ
พร้อม
นี่ตัวขับนะครับผมตัวขับคัสคัสแซดคัสแซด ขี่ให้พวกโอ้นะทุกคนขี่พวกคีองคีอาร์นะเพราะไอเสเนาะก็เลยวันนี้ก็จะให้มันขี่นะเพราะว่าน้ำหนักมันเบากว่าผมเนาะ ไอเสเด็กเซียนนะครับผมนี่น้องรัติการก็ตอนนี้ก็ยังเป็นสิบสี่ยี่สิบแปดอยู่นะครับผมแต่ก็
ความเร็วอยู่ที่ประมาณจากคาดคะเนก็ประมาณร้อยเก้าสิบขึ้น
นี่ <laughs> ก็คือตัดแล้วนะทุกคนเล่นกับไอเสรอบนั้นคือตัดเลยตัดยับเลยใช่ไหม ก็เลยไอเสบอกว่าจะให้เปลี่ยนเป็นอะไรนะสเตอร์หน้าหรือสเตอร์หลังนะ
เตอหลังครับเอ้ยเตอหน้าครับ
อ่ะเออสเตอร์หน้านะผมเป็นเป็นสิบห้า
สิบห้า
นะผมประมาณนี้แล้วก็มาดูตอนการจับจีกันนะว่า มันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวจะให้สี ขับขี่ของมันนะครับแล้วแต่มันเลยนะครับผมว่า จี พี เอส วิ่งเท่าไหร่เนาะเออ นี่นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเออหลังจากที่เราเปลี่ยนไอ้นี้ไปนะครับผม มัดไฟนะครับ นี่ ก็ไม่รู้ว่าของเก่ามันน่าจะเสียแล้วแหละทุกคนเพราะว่าไฟมันไม่ชาร์จเลยเนาะแล้วก็ของใหม่ก็กำลัง test นะครับผมว่าคืนนี้จะรอดไหมถ้ายังดับอีกก็เป็นที่อะไรวะเส
ก็น่าจะแผ่นช่องแผ่นชาร์จปั๊มตรงปั๊มติ๊กแบตล้อยางโซ่สเตอร์
เออ ไปเรื่อยเลยนะยกคันเลยนะเออประมาณนี้เลยนะก็ถ้ายังไม่หายเนาะสำหรับถ้าเปลี่ยนไอ้มัดไฟไปแล้วก็แผ่นชาร์จนะครับผมแล้วก็ปั๊มติ๊กอะไรด้วย
ใช่ครับ
นี่ ประมาณนี้เลยนะก็เดี๋ยวไปรอชมกันคืนนี้เลยดีกว่า นะครับผมนี่ไอเสดิกเซียน
ไป
แล้วตอนนี้ก็เริ่มจะบรรเลงแล้วนะครับผมก็ให้สีใส่แล้วสิบสิบ
คาเมก
สิบห้าเออสิบห้า
คาเมกคาเมกน้อง
นะครับผม นี่นะ
จัดการ
อันนี้เด็กฝึกงาน
จัดการแบมให้
เดี๋ยวดูหน้าเด็กฝึกงานเออโห สงสัยเลียเก่งใช่ไหมฮะวัยรุ่น
จัดการแบม
วัยรุ่นเลียเก่งนะ บักเทนนะทุกคนอันนี้
คาเมกคาเมก
เดี๋ยวลุง
อืม
ตบล้อเข้ามาดิตบล้อเข้ามาเออ
จัดการเลยเร็ว
เออมีแรงไหม เออโอ้โห
ไม่ใจเย็นน้อง
รุนแรงรุนแรงกับรถพี่เทพเหรอ
เออจัดการให้ลุงดิมาเดี๋ยวลุงป้องกันเร็ว
ได้เลยครับ เอาโซ่หลังออกมากัน
เร็วจัดการแบมดิ
รับคายผลเลย
ไปเร็วลุก
ตอนนี้ก็กำลังจะไล่ให้สีขี่นะเพราะว่า สิบสี่สิบสี่ยี่แปดมันวิ่งไม่ได้นะทุกคน
ได้ปะ สุดหรอ
เอ็งเอ็งคิดว่าในใจอะ ร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าสิบอะ
ร้อยสิบเก้า
<laughs> test ยังไงให้ร้อยสิบเก้าวะฮะสี่
ฮะ
test ยังไงให้ได้ร้อยสิบเก้าวะ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งพอโอ้รั่วเลยน้องกูเอ้ยถ้าเกียร์หนึ่งร้อยสิบเก้าเกียร์สองกูก็ไปสองร้อยเลยมั้งนี่ อ่าตอนนี้ก็ให้สีกำลังเปลี่ยนสเตอร์ให้อยู่นะ แล้วก็ให้เด็กฝึกงานเรา เด็กฝึกงานจับจับหน่อยหน่อยเอออยู่อยู่อู่นี้ต้องจับจับหน่อย เออ นะ น้องนาฬิกาก็พร้อมแล้ว ค่ำคืนนี้
ดูด้วยล้อมันกลางบอกอีขี้ไปตูดอยู่นี่
ไหนๆตูดดูยังไง
เปิดตูดตบตูดให้ดูเลย
ดูดูอ่านนี้ได้ไหมคน
รวย
รวยรวย เป็นไงโคตรเฟี้ยว เราต้องบรรเลงดูข้างหลังด้วยนะในการในการตั้งโซ่นะ
ตรงก็ชิบหายละ
อ่า มันต้องดูจากข้างหลังด้วยนะในการตั้งโซ่นะเออ ถึงโซ่ตึงนะครับ นี่ อ่ะ
สีบอกจะขับโซ่ขาดเลยเลย
อ้าว ลื่นเท่นี่
ครับ
ในใจคิดว่าเท่าไหร่อ่ะ
ขอขอสัก ร้อยห้าสิบไป
เออร้อยห้าสิบพอเนาะนี่เพราะไอเสมันขี้โกง
ร้อยสิบเก้า
ไอเสมันขี้โกงนะจำคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวรถมาได้ไหมโอ้โห
รถมันเกรียน
รถมันเกียร์นะทุกคน รออย่างเดียว เตะครับเอาตัวครับ มาแล้ว <laughs> ว้าว โอเคทุกคนก็หลังจากที่ไป test กันเมื่อคืน ตอนนี้ก็คือตัดแล้ว ใน GoPro ก็นั่นแหละนะครับได้ร้อยสี่สิบหกกูรั่วเลย หน้าใหม่ก็นี่นะครับผมนี่ก็ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนสเตอร์ใหม่แล้วเพื่อนมาก็มาช่วยอีกทีนึง
ติดบั๊กก่อน
ติดบั๊ก
ติดบั๊กกันรอแป๊บนึง
เออแล้วก็ก็คือที่เราเตรียมก็คือเราจะเตรียม ไล่รถนะฤดูกาลไล่รถพ่อเราจะไปเดือนเก้ากันนะทุกคนแล้วก็ อ่าเตรียมพร้อมไปทับเบิกนะเพื่อนเนาะ นี่
นี่ด้านหลังกูเนี่ย
พร้อมเสมอเมื่อเธอต้องการ ก็คือสิบห้ายี่สิบแปดตัดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือเปลี่ยนสเตอร์ใหม่นะครับผมก็เลยเบิกสเตอร์ใหม่มาเลยนะครับ อันเก่าที่ผมเคยลองนะที่เคยได้ร้อยห้าคือสเตอร์มันหมดไปแล้วนะทุกคนมันแหลมไปหมดละ นี่นะตอนนี้ก็จะใส่เป็นอ่าสิบห้ายี่สิบเจ็ดแทนนั่นคนสี่สองศูนย์นะครับ นี่นะแต่ถ้ายังตัดอีกก็ ก็จะรอไล่กันไปก่อนนะทุกคน ก็ถ้ารอบนี้ตัดที่เท่าไหร่ก็เอาคลิปนี้ลงก่อนนะทุกคนแล้วก็ถ้ามันยังตัดอยู่ก็ค่อยไล่ลงมาเป็นสิบห้ายี่สิบหกนะทุกคนเพราะว่า คลิป <laughs> เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะเออ นี่นะ ไล่อยู่ เดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนสเตอร์เดี๋ยวก็ออกไปไล่กันนะทุกคนตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ตกตึ๊บเลยนะทุกคน ไป
อ้าวเป็นไรพี่
เอาออกไป test มาเมื่อกี้นี้จากสเตอร์สิบห้ายี่สิบเจ็ดแม่งเอ้ยกำลังจะลากเลยติดสิบล้อแล้วดูนี่ คลัตช์หลุดเฮีย
อุ้ย คัดบลูทูธ
กูรู้เลยดูดิแล้วคิดดูว่าพี่ต้องขี่เกียร์สี่มาทั้งทางอ่ะกำคลัตช์ก็กำไม่ได้อ่ะเออไอ้เหี้ยเดี๋ยวจะไป
โอ้โห
test อีกรอบนึงรอบนี้คือจะเอาให้สุดๆเลยนะเดี๋ยวขอทำการใส่คลัตช์ก่อนนะทุกคนตอนนี้ก็กำลังไล่ถอดชุดสีอยู่ ไล่ถอดเสร็จก็เดี๋ยวจะทำการใส่คลัตช์กลับไปใหม่ให้แน่นๆนะครับผมแล้วก็ test ด้วย GoPro นี้เลย GoPro สามร้อยหกสิบองศาเลยนะ
เนี่ย
นี่ ก็เดี๋ยว <laughs> ไปรอชมดูกันอีกทีนึงนะทุกคนแม่งเอ้ยแม่งขาดไอ้เหี้ยกำลังหมอบได้แบบจะลากให้ตัดแล้วอ่ะนั่นแหละทุกคนไปเจอกัน หลังจากที่เราทำการ test ไปนะนี่จีก็ได้ประมาณนั้นเลยนะทุกคนอากาศก็ชื้นนิดหน่อยฝนตกอะไรด้วยนะผมก็ สำหรับ ที่แบบทุกคนอยากเห็นอะไรอย่างนี้เนาะอยาก test อยากเห็นน้องรัติการได้ test จริงๆจังๆนี่ละนะครับผมก็ในสเตอร์ที่ สิบห้าเออ สิบห้าดูสภาพ <laughs> ดูสภาพเพิ่งล้างรถไปเมื่อวันก่อนนะทุกคนแม่งโศกังเงี้ยฝนตกด้วยเนาะ สิบห้ายี่สิบเจ็ดนะทุกคนเออ ก็ถือว่าตัดแล้วนะ แต่ก็ เอาไว้ค่อยไล่อีกทีคราวหน้านะทุกคน เผื่อทุกคนอยากเห็น ทุกคนทุกคนอยากเห็นร้อยที่ร้อยที่ไหนอะ ถ้าถ้าเป็นเองอะมอสเองอยากเห็นร้อยสักเท่าไหร่
ร้อยหกร้อยหกเลยแหละ
ร้อยหกเลยนะร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่
นี่ เดี๋ยวได้เห็นจริงๆแน่ทุกคนสเต็ปห้าเก้าชักเดิมเนาะเออเอาไว้ไปทริปนะครับเดือนเก้าแล้วเจอกันทุกคน ไป
ยี่แปดนี้อ่ะมีแรงๆไหม
แล้วก็ ฮะ ยี่แปดนี้ก็ เวทเท่ากันผมเด้าหมดแค่นั้นแหละ แล้วเจอกันใหม่ที่หน้าทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนายน้อย Racing ด้วยนะครับผมไป